สวัสดีครับเป็นรายการครับต้อนรับสู่ YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า
มะนาวโห่ลอยแก้ว
มะนาวโห่ลอยแก้วนะครับ อยากเชิญชวนแฟนรายการลองซื้อไปชิมดูนะครับเอามาดูว่าเป็นยังไงมะนาวโห่ลอยแก้ว
นะคะ
ดูนะครับ มะนาวโห่ลอยแก้ว แปลกดี เป็นสินค้าแปลกดีนะฮะ มะนาวโห่ลอยแก้ว นี่คือมะนาวโห่ลอยแก้ว
ลอยแก้ว ใช่ค่ะ
นี่นะฮะแฟนรายการครับมะนาวโห่ลอยแก้วฮะ
มีจำนวนจำกัดค่ะตอนนี้ต้นของเราเองเราปลูกอินทรีย์
นี่ฮะมะนาวโห่ลอยแก้วนะครับ
ปลูกเองอะไรเองทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ปลูกเองค่ะ
ปลอดสารพิษ
ทำเองใช่ไม่
แก้เครียดได้แก้เครียดแก้อะไรบ้างนะครับคุณบิน
จะทานลูกใช่ลูก ค่ะ
แก้เครียดแก้อะไรบ้างนะ
อันนี้เหรอคะ ก็พวกไอค่ะไอเขาจะมีพวกนี้ค่ะไอเจ็บคออะไรมีเสมหะอย่างเงี้ยมันจะมีความเปรี้ยวความฝาดอยู่ในตัว
แก้ไอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินหมดขอ
นิด
นี่เลยผมเลยฮะ
ถ่ายรูปนะ
ๆ
นี่นะครับแฟนรายการสั่งซื้อได้ครับมะนาวโห่ลอยแก้ว จากอำเภอ จากท่องเที่ยวชุมชนบ้านดงเย็นอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สินค้าหาทานยากฮะ ทานแล้วสดชื่น
ใช่ค่ะ
ลองสั่งทานดูครับขอบคุณครับสวัสดีครับ